ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel นะคะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน EP ที่ 2 สำหรับภาคเสริม Island Living ของเรานะคะ การใช้ชีวิตเป็นนางเงือก และ EP นี้ค่ะ เราก็เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเป่าลูกหวีด call over น้องหมาของเราได้แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้น้องหมาของเราอยู่ไหน น้องหมาของเราอยู่นี่แล้วตัวเปียกปอนมากเลยทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่า happy มากหลังจากที่เราเริ่ม EP ที่ 2 นี้มาเลยนะทุกคนตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าน้องเขาจะกลับมานะ ที่คิดว่าแบบหายวับไปเลย มีบางคนมาที่บ้านแต่ว่าดูเหมือนกับเนื้อตัวเขาจะมีความแปลกๆนิดนึง คือจะเป็นผิวหนังที่สีซีดๆนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาทักทายเขาอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทักทายก่อนตรงที่ว่า เขาดูหุ่นแบบน่าจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่าผอมแห้งขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทักทายนะ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นแวมไพร์หรือเปล่านะทุกคน แต่ถึงยังไงเนี่ยเราก็ต้องคุยดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนงับคอได้ แล้วเราก็จะมีการร้องเพลงให้เขาฟังด้วยนะคะ ไอ้ที่หลอกมาที่เป็นตัวโน้ตนั้นบางทีอาจจะเป็นแค่กลิ่นปากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ถึงยังไงเนี่ยนะคะ มันก็มีความสามารถพิเศษสำหรับนางเงือกนะ นั่นก็คือเป็นการร้องเพลงที่เสียงไพเราะมากเลย รู้สึกว่าเรากลัวเขางับคอเราก็เลยเดี๋ยวขอให้เขากลับบ้านไปก่อนไป กลับไปเลยนะ เพราะว่ารู้สึกขี้เกียจคุย เขาดูเหมือนกับรับไม่ได้ที่เราเสียมารยาทกับเขา โอ้ไม่นะ เขาเป็นแวมไพร์มนุษย์ค้างคาวที่หายวับไป โอ้ไม่นะ นี่เรากำลังคุยกับค้างคาวอยู่หรือนี่ โอ้โหโอเค แต่ถึงยังไงนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะดูหมาก่อน เรารู้สึกกลัวว่าหมาจะหาย โอ้ยไม่ต้องรู้สึกกลัวหรอก ตอนนี้มันเตรียมหายได้ทุกวินาทีจริงๆ คือกว่าจะว่ายกลับมาที่บ้านแล้วด้วยความที่เราว่ายกลับมาเราก็ต้องเป็นนางเงือกใช่ไหมเราก็เลยเหมือนอุ้มหมามาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาหางานทำกันบ้างนะทุกคน ซึ่งก็กดไปที่โทรศัพท์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา find a job กันดู ซึ่งจริงๆ แล้วตอนนี้เราอยู่ในวัย teen นะ ที่เราก็เหมือนกับว่าทำงานพาร์ทไทม์ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานประจำเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าอาชีพที่เกี่ยวกับภาคเสริม Island Living ที่มันจะมีเพิ่มเข้ามาก็คือเป็น lifeguard นะทุกคน และด้วยความที่เมื่อสักครู่นี้นะ เราก็ไปคุยกับแวมไพร์มา เราก็รู้สึกอยากรู้เรื่องราวของแวมไพร์อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา search for information on vampire ดูนะว่า เอ้ยมันคืออะไร มันเป็นเรื่องราวที่มีจริงหรอ หรือว่าคุยเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องจริงนะ เขาหายว้าไปขนาดนั้นไม่จริงก็บ้าแล้ว โอเค ทุกคนเราก็ต้องคอยระแวงหมาหายปะวะเออหมายังอยู่นะทุกคน คราวนี้ค่ะด้วยความที่เดี๋ยวเราถึงแม้ว่าหมากลับมาแล้ว เราก็ไม่ได้ไปตามหาอะไรน้อง แต่เราก็ยังต้องมีภารกิจที่แบบว่าอ่ะไปสำรวจนู่นนี่นั่นแถวแถวเกาะแล้วก็แถวแถวบ้านของเราว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค เจอขยะอีกแล้ว นี่เราจะต้องเก็บตลอดเวเลยปะวะ เจอคนนี้อีกแล้วว่ะเขาน่าจะอยู่แถวบ้านเราแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทักทายเขาก่อนแล้วกันทุกคน มาทักอีกแล้ว เขาคงจะเบื่อเราปะวะ เราต้องทักเขาว่ายังไงอ่ะ ด้วยความที่เขาก็อ่ะเดี๋ยวเราลองดูซิจีบเขาหน่อยซิถึงแม้ว่าจะคนละวัยกันนะ แล้วเราจะบอกว่าภาคเสริมนี้เนี่ยนะ มันก็รู้สึกว่าเป็นแมปที่กว้างมากตรงที่ว่ามันก็เป็นทะเลอะเนาะอย่างที่เห็น แล้วเราก็สามารถที่จะเหมือนกับว่าว่ายน้ำไปตามท้องทะเลอะไรต่างๆ ได้อิสระ แล้วก็มีความแบบกว้างขวางอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เลย แล้วก็มีที่ให้เราไปสำรวจเยอะมากๆแบบมากสุดๆ อันนี้คือราย โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะต้องไปตามพื้นที่ต่างๆ เท่าที่เราจะไปได้ แต่ถ้าเราจะเข้าไปในลาวาตรงนี้เราก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้กลับออกมานะ นี่นะทุกคนเราเห็นปลาพวกนี้แล้วเรารู้สึก แบบเสียใจที่เราต้องไปจับปลาพวกเขามาประทังชีวิตเอาปลามาขายอะไรอย่างงี้ โอเค คราวนี้นะเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมอาจจะต้องมีการไปตกปลาแล้วก็มาขายเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าได้เงินเยอะแล้วจริงๆเราอาจจะค่อยเอาไปเลี้ยงในตู้ <laughs> โอเคโอ้ยสวัสดีค่ะ คือเป็นอะไรที่หล่อมาก อันนี้ก็คือเหมือนเราก็ร้องเพลงให้เขาฟัง เขาก็บอกกูก็ร้องได้เหมือนกัน เพราะกูก็เป็นเงือกเหมือนมึงอะ่ะ โอเค คราวนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา splash เขาก็เหมือนกับอ่ะเล่นกับเขาสักหน่อย แล้วก็พูดคุยกับเขาในเรื่องของ Vampire Lifestyle เอ้า ยังคุยไม่เสร็จเลยไปแล้วอะเขาอยากคุยกับเราปะวะ แต่เราก็ไม่ย่อท้อในการมาคุยกับหนุ่มคนนี้นะ นี่ค่ะทุกคน เราก็ด้วยความที่เราอยากจะมีเพื่อน เราก็เลยจะคุยกับเขา แต่ว่าดูหน้าตาเขาดูไม่ค่อยอยากจะมีเราเป็นเพื่อนเลยอะดูหน้าเขาสิ ก็ดูเหมือนกับเป็นคนที่หล่อเข้มนะ แล้วก็ตานี้ก็ดูเหมือนจะเหลือกๆเล็กน้อย คือฟันนางเงือกนะทุกคนก็จะเป็นฟันแหลมๆประมาณนี้แหละ ก็คือถ้าโดนกัดนี่ก็ไม่ค่อยต่างจากแวมไพร์เท่าไหร่มั้ง แต่ก็ไม่ได้น่าจะกัดหรืออะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง เขาคุยกับเรายังไม่เคยจะจบบทสนทนาเลย เขาก็ต้องว่ายหนีเราไปอ่ะทำไมอ่ะ เราผิดอะไรอ่ะ เราไม่ดีเหรอทำไมถึงไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับเราเลย โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเรารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่หล่อแล้วก็ดูมีอะไรเหมือนกันนะ เราก็เลยเดี๋ยวอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเขาต่อ คือเราจะไม่ให้เขากลับบ้านหรือหนีไปไหนอีกใด ๆ ทั้งสิ้น เขาเป็นอะไรของเขาหรือเปล่า แล้วสองคนนี้ดูเหมือนกับเล่นได้เข้าหูกัน แต่ก็รู้สึกมันไม่ใช่การเล่นกันนะ ชวนเขาตกปลาแล้วกัน Fish Together with คนนี้เลยคุณ Sunday Ocean ในระหว่างที่เรามาตกปลากับพวกเขา เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับเขาด้วยว่าเขาเป็นใครนะทุกคน ก็พอคุยกันไปคุยกันมา เอ้ยเธอเป็นอะไรเหรอ แบบว่าบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ เราแบบอยากมีเพื่อนมากเลยอ่ะ แล้วรู้สึกว่าบ้านของเราอยู่ใกล้กันใช่ไหมคุณซันเดย์ก็บอกว่า ใช่แล้วบ้านของเราอยู่ใกล้เธอ เธอถึงได้เห็นเราบ่อยง่าย ดังนั้นนะ เราก็มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ แต่ว่าก็อย่ามาสนิทกันเยอะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นนางเงือกธรรมดาอย่างที่เธอคิดหรอกนะ ดังนั้นเดี๋ยว EP นี้เราก็จะมา ไปทำความรู้จักกับคุณซันเดย์โอเชียนของเรากันนะคะ เพราะว่าดูเหมือนกับเขาก็จะเป็นนางเงือกที่เรารู้สึกว่าเขามีอะไรน่าค้นหาเยอะ ดังนั้นนะคะ หลังจากที่เราตกปลากันเสร็จด้วยความรู้สึกผิดเล็กๆ ที่เราก็มาตกเพื่อนแล้วก็เพื่อนไปขายเนี่ยนะ อันนี้คือตกมาตั้งนานก็เหมือนจะได้อะไรมาสักอย่างก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะทุกคน ก็ดูเหมือนกับมุมเนี้ยจะเป็นปลาที่แบบ สวยงามอลามตา เราจะต้องมีเลเวลในการตกปลาที่สูงมาก ดังนั้นดูเหมือนกับทั้งสองคนเนี่ยก็น่าจะมีทักษะในการตกปลาที่คล้ายๆกันหรืออาจจะพอๆกันประมาณนั้น โอเค คราวนี้เราก็ได้ปลามาส่วนหนึ่งแล้วทุกคน ก็รู้สึกว่าพอเราขายปุ๊บเนี่ย <laughs> เราก็รู้สึก สะเทือนใจขายเพื่อนอะโอเค จริงๆอะเราต้องไปโรงเรียนด้วยนะ แต่เราก็ไม่เคยจะไปเลย ตอนนี้คือเกรดเป็นยังไง มันมีการแจ้งเตือนมาว่าเราจะแบบจับหรือปล่อยดี ตรงที่ว่า coconut ของเราเนี่ยนะ ก็ได้เหมือนกับไปเจอปลาทูน่าครีบน้ำเงินมาอะไรประมาณนั้น แล้วก็ตกอยู่ในอันตรายแบบเราก็ไปจับมา <laughs> ก็ตกอยู่ในอันตรายแล้วล่ะ ดังนั้นนะคะ ปลาชนิดนี้เนี่ยก็ได้รับการคุ้มครอง แล้วก็ถ้าเกิดเราจับปลาตัวนี้เนี่ย เราก็จะเหมือนกับผิดกฎหมาย แล้วก็อาจจะส่งผลบางอย่างให้มันมีอะไรตามมา แต่เขาก็บอกตรงท้ายๆอีกนิดนึงว่า แต่มันก็เป็นปลาที่แบบว่าทรงคุณค่ามากนะ ดังนั้นเราจะปล่อยหรือเราจะเก็บดี เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะขอจับปลานะทุกคน รู้สึกว่าปลาตัวเนี้ย มันเป็นอะไรที่ทรงคุณค่าอย่างที่เขาบอกมา และแน่นอนค่ะ เราจะไม่ขาย แต่เราก็จะเอามาเลี้ยง ดังนั้นค่ะ เดี๋ยวจะให้นางจับปลาต่อไป แต่ส่วนเรานะ เราก็จะกลับมาที่บ้าน ตรงที่ว่าเราก็จะเอาปลาตัวเนี้ย ปลาทูน่าอะไรเนี่ย เราจะมาปล่อยในตู้ปลาของเราที่เราประดับประดาให้สวยงาม ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมา ใส่ปลาเลยค่ะทุกคน โดยการก็ย้ายเข้ามาในตู้นี่แหละมาแล้วทุกคน นี่นะ น่ารักมาก เป็นอะไรที่แบบดูเหมือนกับน้องปลาเขาจะชอบเหมือนกันนะที่อยู่ในตู้ปลาแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดให้น้องเขาอยู่ในทะเลต่อไปเนี่ย มันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเรารู้สึกว่า เราอยากจะให้น้องเขามาอยู่ในตู้ของเราเพื่อที่จะได้รู้สึกว่าเราได้สามารถจับปลาที่ทรงคุณค่าได้ อาจจะมีปลาที่ทรงคุณค่ามากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเราก็นั่นแหละทยอยจับไปเรื่อยๆ จับเพื่อนเราไปเรื่อยๆ อ้าวมาอีกแล้วทุกคน เป็นปลาตัวนี้ที่หายากอีกเช่นกัน มันเป็นปลาอะไรกันแน่นะเนี่ย ดูเหมือนจะเป็น butterfly fish นะ ก็จะเป็นปลาที่หายากเหมือนกันนะ เป็นปลาผีเสื้อ เราก็เช่นกันค่ะ เราจะเก็บ พอเก็บปุ๊บ เราก็เอามาปล่อยที่ตู้ปลาเหมือนกัน นี่นะคะ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว เป็น butterfly fish นะ โอเค ให้อยู่ด้วยกันกับปลาทูน่านะ อย่ากัดกันนะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ทีนี้ส่วนปลาตัวอื่นๆ เราก็เดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบมีความหายากอะไรขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเราก็จะตกปลาไปเรื่อยๆ พอเราตกปลาด้วยกันก็ทำให้เราได้คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยได้รู้ถึงความเป็นมาของคุณ Sunday Ocean ค่ะ ว่าเขาเป็นอะไร ก็คือเขาก็เป็นหนุ่มเงือกเจ้าแห่งท้องทะเลที่ถังแตกนะคะ เขาเนี่ยเป็นลูกชายของกษัตริย์ที่เคยปกครองอาณาจักรใต้สมุทรแห่งนี้ แต่ปัจจุบันอาณาจักรเหล่านั้นล่มสลายไปแล้วเพราะถูกตระกูลแวมไพร์เก่าแก่ลึกลับตระกูลหนึ่งไล่กำจัดแล้วก็โค่นบัลลังก์ค่ะ เหตุเพราะไม่ชอบที่เหล่าเงือกทำให้โลกนี้สดใส คอยดูแลชายหาดและเกาะให้สะอาดไม่หม่นหมองเสมอ แต่เหล่าแวมไพร์นั้นชอบความมืดและความสกปรก พวกเขามักจะชอบดูดเลือดเหล่าเงือกและฆ่าทิ้งเมื่อจำเป็น ตระกูลแวมไพร์เก่าแก่ลึกลับน่าจะไม่ได้มีแค่ตระกูลเดียวนะคะ และปัจจุบันเชื่อว่าพวกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ เพราะแวมไพร์มีชีวิตที่เป็นอมตะนั่นเองค่ะ แต่โชคดีที่คุณซันเดย์รอดมาได้จากฝันร้ายเหล่านั้นนะคะ จึงเป็นที่มาของคุณซันเดย์โอเชียนหนุ่มเงือกสุด perfect คนนี้ที่เกิดมาในครอบครัวกษัตริย์เจ้าแห่งท้องทะเล แต่ถูกทอดทิ้งหลังจากอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ใต้ทะเลล่มสลายทำให้เขากลายเป็นเงือกธรรมดาที่ขึ้นจากใต้น้ำมาใช้ชีวิตเร่ร่อนบนบก และที่สำคัญนะคะเรื่องราวเนี้ยของคุณซันเดย์เนี่ยก็เป็นความลับที่น้อยคนจะรู้นะ อุ้ยดูเหมือนกับว่าคุณซันเดย์ของเราก็ได้ปลาทูน่าตัวใหญ่ๆไปเหมือนกันนะ โอเค คราวนี้ทุกคนเราก็รู้สึกว่าจะเริ่มได้ปลาที่เยอะละ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มขายกันเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าใกล้จะตกเสร็จแล้วเหมือนกันนะ โอเคขายได้175ส่วนอันนี้เก็บไว้ก่อน ยังไม่ขาย ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปก่อนนะ อุ้ย ด้วยความที่เราลืมหมาไปเลยหมาจะหายปะวะ เดี๋ยวดูหมาก่อน น่าน เห็นไหม เราก็หวังว่าน้องเขาจะไม่หายไปอีก เอ้ย น้องคะน้องอยากอยู่กับเราจริงปะวะ เดี๋ยวเราจะมา แบบเหมือนจูงน้องจับน้องกลับบ้านแล้วเราจะขังน้องไว้ที่บ้านได้ไหมเนี่ย ไม่มีที่สำหรับให้น้องเขาอยู่ด้วยนะ คือเราสามารถฝึกน้องได้นะทุกคน แต่ด้วยความที่เราก็จะต้องมีสถานที่หรืออะไรบางอย่างที่เราก็จะต้อง เหมือนกับทำให้สามารถฝึกน้องได้ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เราอยู่บนทะเล เราก็ไม่ได้มีเงินเยอะที่จะซื้ออุปกรณ์ฝึกน้องมาได้ เราก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันอุ้ยคุณลุงแวมไพร์มาอะไรอีกแล้วเนี่ยเขามาบ่อยจังเลยนะ แล้วในการเดินเข้ามานี่เขาก็ดูเหมือนจะมาหลอกล่ออะไรบางอย่างเรา คือเขาต้องการอะไรกับเราปะวะ หรือว่าต้องการที่จะมาจี้ตู้ ATM ของเรา แต่ถึงยังไงเนี่ยนะตู้ ATM ของเราอ่ะไม่ได้มีแค่เหมือนกับว่าเป็นตู้งั้นๆนะ ก็คือมันสามารถที่จะซื้อของได้ซื้อเรือซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็มีหมดแหละ เราต้องซื้ออะไรอีกจ้าและนี่นะ เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องปล่อยให้เขามาให้เกลอดีไหมหรือจะยังไงอุ๊ย เรายังไม่ได้อนุญาตให้เข้าบ้านเลยอะอะไรวะ คืออะไรเนี่ย ก็แบบ แล้วเขาเข้ามาในห้องนอนของเราอะเราต้องรู้สึกยังไงอะเฮ้ยเขาจะมาหลอกอะไรเราอะเขาจะมาดูดพลังเราเหรอ เฮ้ยเราก็ยังไม่ได้เล่นภาคแวมไพร์นะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนคือเราโดนสะกดจิตเหรอ ไม่นะ อย่าตื่นนะ เอ้ยนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวขอดูหน้ากันดิ หน้าก็คือจะยังหลับอยู่นะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะทำอะไรเรา เขาจะหลอกดูดพลังจากความเป็นนางเงือกของเรา หรือยังไงเอ้ยอย่ากัดนะ อย่า โอ้ยช่วยด้วย คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเราหรือเปล่า ที่เราจะไม่สามารถเป็นนางเงือกได้อีกหรือเปล่าหรือยังไง แต่ตอนนี้ตื่นละ เราแค่อยากให้นางลองโดนกัดดู <laughs> มันจะเป็นยังไง โอ้ย ถ้าเกิดว่า อ้าว เราก็หลับต่อเอาล่ะทุกคนเรารู้สึกแบบว่าเพลีย ใจมากตรงที่ว่าโอ้โดนกัด no no และด้วยความที่โดนกัดอ่ะ เราก็เลยแบบ เอ๊ะเราต้องการเพื่อนคุยสักหน่อยดูซิว่าเอ้ยกัดแล้วเราจะเป็นอะไรปะวะแต่ถึงยังไงเนี่ยนะเราก็จะทำกับข้าวก่อน แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุยเรื่องเนี้ยปรึกษาเรื่องนี้กับคุณซันเดย์ของเรา ตรงที่ว่า ก็ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนที่มี relationship เยอะกว่าคนอื่น ดังนั้นก็เหมือนจะเป็นคนแรกที่เรารู้สึกอยากไปคุยจังเลย เดี๋ยวเราจะไปตามหาเขากัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในมุมมองของบ้าน แล้วนางก็แอบว่าไปโรงเรียน ซึ่งระหว่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาดูบริเวณบ้านของเราที่คุณซันเดย์บอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆละแวกเราอะแล้วเขาบอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆละแวกแล้วเขาจะอยู่แถวไหน อุ้ยเขาโทรมาด้วย เอ๊ะแต่ตรงนี้มันเหมือนจะมีบ้านอะก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของเขาหรือเปล่านะจะขอไปโรงเรียนแล้วก็รีบกลับมาจากโรงเรียนก่อนเพื่อที่เราจะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อ no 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 คือว่ามันมีแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้นมาว่าเหมือนกับว่าผิวหนังของนางเนี่ยนะรู้สึกแบบเอ้ยมันแห้งหรืออะไรประมาณนั้นแบบ เฮ้ยต้องการน้ำอะตอนเนี้ยต้องการน้ำให้เร็วที่สุดเลย ดังนั้นก็ไม่ต้องรอให้เลิกเรียนอะอีกนิดเดียวก็จะเลิกเรียนอีก10นาที แต่ว่าเราก็ไม่รอนะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำโดยการว่ายน้ำของเรานะทุกคน เราก็จะว่ายไปหาบ้านหลังหนึ่งที่เรามองแต่ไกลๆเราก็รู้สึกว่าเป็นบ้านของคุณซันเดย์หรือเปล่านะผิดทางนะทุกคน อยู่ทางนี้ นี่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 ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เดาๆเอา เขาก็โทรมาหลายรอบแล้วโทรมาถามเรื่องงานคุยเรื่องงานอะไรเงี้ย แต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแบบ อ่ะว่ายน้ำไปหาคุณซันเดย์ดูซิเพื่อที่จะไปคุยเรื่องงานเพิ่มเติม แล้วก็จะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องแวมไพร์ที่เรารู้สึกสงสัยอะว่าแบบ เราโดนกัดเมื่อคืนน่ะ คราวนี้ทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของคุณซันเดย์หรือเปล่านะ เราเดาเอา เพราะว่าคุณซันเดย์เคยบอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเราก็เหมือนเป็นเพื่อนบ้าน ดังนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหาคุณซันเดย์ที่บ้านกัน ดังนั้นนะคะ EP นี้เราก็เลยเหมือนกับว่าจะต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวก็มาตามต่อใน EP ถัดไปนะคะว่าใช่บ้านของคุณซันเดย์หรือเปล่าอะแล้วถ้าใช่เนี่ยมันจะเป็นแบบไหน เพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าจะเป็นบ้านใต้น้ำเย่เย่เป็นบ้านใต้น้ำที่เราอยากจะ review นะ แล้วก็อยากจะให้คุณซันเดย์ review ด้วย review ให้กับ นางเงือกของเราได้ดูนะเอาแล้วนางก็ว่ายกลับไปอ่ะทำไมอ่ะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็เดี๋ยวมาตามต่อใน EP หน้านะคะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านใต้น้ำมันจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใน EP หน้านะบุยบุย